สวัสดีค่ะ Juree คนตรังค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำ ฟักทองฟักทองเชื่อมกันค่ะ ไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมนะคะมีฟักทองค่ะ ต้องเลือกลูกที่แก่ๆแล้วก็นำไปล้างให้สะอาดค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำปูนใสค่ะ เกลือค่ะ น้ำเปล่า และก็หัวกะทิไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ หั่นฟักทองเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ แล้วแช่ในน้ำปูนใสสิบนาทีค่ะ แล้วก็เทน้ำออก เปิดไฟตั้งน้ำ ให้เดือดค่ะ ใส่เกลือ น้ำตาลทรายลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ฟักทองลงไป ใส่น้ำไม่ท่วมเนื้อฟักทองเลยค่ะ ปิดฝาต้มทิ้งไว้ สามสิบนาทีค่ะ เมื่อครบ สามสิบนาที ปิดไฟค่ะ แล้วก็พักไว้ให้ชั่วโมง เพื่อให้ น้ำเชื่อมเข้าในเนื้อฟักทองค่ะ ต้มใหม่อีกครั้งค่ะ ขนมของเราเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้ขนมของเราเสร็จแล้วนะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืม กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ